สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกท่านนะครับ ผมแดนสยามครับ เสร็จแล้วนะครับ แคทได้กลับบ้านแล้วนะครับ เสร็จงานแล้วนะครับ นี่ อ่า ขุดสระนะครับ ขุดลอก ขุดซากเอ่อลูกลูกเก่า แล้วก็เอาดินไปขายนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ทำ บ้านพักให้เขา เฮ็ดเดินเขาเอิ้นนะครับเฮ็ดเดินนะครับ ก็นี่ครับเฮ็ดชานพักให้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จงานนะครับ หยุดปีใหม่พอดีนะครับ ได้กลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> แคทผม สวยสวยตีได้นะครับ ดูผลงานดูผลงาน นะครับ นี่ ตอนนี้เริ่มจะกลับบ้านนะครับ รอรอคำตอบจากเถ้าแก่นะครับว่า จะให้ย้ายออกหรือว่าจะไปงานไหนต่อนะครับ โอ้วิว วิวแถวนี้สวยด้วยนะครับ โอเคเลย บ้านพักตากอากาศนะครับ ริมสระนะครับ นี่ครับ นี่ครับเจ้าของที่ อันนี้บ้านเจ้าของที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนี้ก็หยุดปีใหม่นะครับ สิ้นปีพอดีนะครับ พร้อมกลับบ้านนะครับ ไป เดี๋ยวไปเจอกันงานหน้าครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม ไป